เห็นไหมคะ ตัดมาเจอทองแดงอีกแล้ว นี่ ขันเงินเห็นไหมเอ่ยแล้วก็ข้างในเป็นทองแดงตามขอบแบบนี้เลย หน่อยก็ต้องแกะทองแดงออกนะคะ แล้วก็ชั่งราคาตามจริงนะคุณลูกค้า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ถึงไม่สามารถประเมินราคาโดยรูปภาพได้นะ ถ้าเป็นขันเงินเครื่องเงิน หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ทองแดงหนักมากเลย เป็นไงคะถาดเงินหนัก 464 กรัมดูก่อนนี่ถาดพ่อหน่อยตัดออกมาแล้วเป็นไงคะคุณลูกค้า นี่ ทองแดง 3 เม็ด ทองแดง 3 โอ้คุณพระช่วย น้ำหนักทองแดง 213 โอ้ยเหลือกี่กรัมกันนี่